สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวละครกลูจากมินเนียนนะครับ มีน้องแนะนำมานะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยดูครับ แต่ว่ามันไม่น่าจะวาดยาก อันดับแรกนะครับ วาด ตัวให้เป็นสี่เหลี่ยม ที่ด้านล่างเล็กๆลงนะครับ แปลกไหมที่คลิปนี้วาดตัวก่อน เนื่องจาก หัวมันเล็กนะครับ หัวมันเล็กแล้วก็เป็นหัวที่แบบว่า ไม่ได้มีสัดส่วนที่เอามาอ้างอิงในการวาดตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็นแขนยาวออกมา แล้วก็เป็นมือ มีนิ้วชี้ขึ้น แขนข้างนี้ก็ วางลงไปแล้วก็เป็นมือ แล้วก็วาดส่วนที่เป็นผ้าพันคอ พันสองรอบแล้วก็ มียาวลงมาด้วยสองข้างเลย คราวนี้ก็ วาดในส่วนที่ เป็นขานะครับ ขายืนติดกันเลย ยืนขาติดกัน แล้วก็เป็นรองเท้านะครับ ต่อมาก็วาดหู ส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแค่นี้แหละครับ ตัวมัน โอ้ลืมวาดแขนเสื้อ เมื่อเราขีดเป็นเส้นตรงนี้แล้วต่อมาเราก็มาใส่แขนเสื้อมันก็จะง่ายนะครับ เนี่ยครับ ลากให้มันเชื่อมต่อกันมันก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมามาวาดในส่วนที่เป็นหน้านะครับ ตา ตาวาดกลมๆไปก่อน แล้วก็เป็นคิ้วนะครับ แล้วก็จมูก แล้วก็ปาก มีฟันด้วย ตรงตาก็ มาตกแต่งตรงเปลือกตานิดนึงนะครับ แล้วก็วาดเป็นตาเล็กลง นะครับ กรู จากมินเนี่ยนก็ คร่าวๆเท่านี้นะครับ ไม่ยากจริงๆด้วย คราวนี้มือก็ มาใส่รายละเอียดของมือนะครับ ตรงนี้เป็นนิ้วโป้ง แล้วก็ เป็นมือที่กำอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นมือ เป็นนิ้วโป้งออกมา เสร็จแล้วก็จะเป็นนิ้วอื่นๆนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผ้าพันคอผืนฝั่งนี้ให้มันยาวๆด้วย ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ ใช้ ปากกา อันเดิม ปากกาใหญ่นะครับ ตัดเส้นรอบนอกก่อนเลย เราก็ตัด ส่วนที่เป็น เสื้อนะครับ หมึกเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ขีดไปเป็นหมึกแห้งๆแล้ว แล้วก็เป็น กางเกงนะครับ กางเกงก็จะเป็นลักษณะที่ขาเล็กลงนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้า อ่ะ ต่อมาจะใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ ใช้ตัวนี้แล้วกัน เก็บรายละเอียดส่วนที่ เป็นส่วนเล็กๆนะครับ เนี่ย อย่างนิ้วมือ แล้วก็พวกรายละเอียดของแขนเสื้อนะครับ ปากกานี้ข้อดีของมันก็คือ มันจะไม่ซึมนะครับ หมึกจะไม่แตกเหมือนใช้ ตัวปากกาเขียน เขียนแผ่นซีดีนะครับ เขียนแผ่นใส จิ้มลงไปหมึกแตกเลย อันนี้หมึกจะไม่แตกนะครับ มันไม่ซึมลงกระดาษ ทำให้รูปที่เราวาดมันไม่เลอะนะครับ แต่ข้อเสียคือ แห้งช้านะครับ แห้งช้าก็ไม่ช้ามาก แต่ถ้าใจร้อนก็จะทำให้ภาพเราเลอะนะครับ ถ้ามือเราไปโดนไปถูอะไรประมาณนี้ ต่อมาก็ วาด ส่วนที่เป็น ผ้าพันคอนะครับ ภาคนี้มันไปอยู่ในที่ที่มันหนาวใช่ไหม ก็เลยมีผ้าพันคอด้วย ไม่เคยดูมินเนี่ยน นะครับ น่าจะเป็น ภาคล่าสุดหรือเปล่า ที่มินเนี่ยนสวมสเวตเตอร์ด้วย อ่ะ ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตัวกลูจากมินเนี่ยนนะครับ ก็วาดไม่ยากนะครับ โครงสร้างสี่เหลี่ยมที่ตัวเสร็จแล้วก็ค่อยๆเพิ่มส่วนอื่นๆลงไปนะครับ ลอง ดูแล้ววาดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ